ตำนานนครนอกนครใน นครใหญ่ นครหลวง และที่อำเภอมหาราช ถือว่าเป็นจังหวัดที่มหัศจรรย์ ให้เราได้เห็นประวัติศาสตร์
บอกให้เขามานั่งให้เรียบร้อย
วันนี้ต้องขอกราบ ฝ่าพระบาท ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จ ก็คือหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล และ หม่อมเจ้า พลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลทั้งสองพระองค์เนี่ย พระกรุณาธิคุณ ที่หลั่งลงมา นี่คือน้ำพระราชฤทัย และก็เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ การทั้งหลาย เราทุกคนได้ ได้ทราบและชื่นใจว่า กฎของ ธรรมะธรรมดาธรรมชาติ การได้รับพระกรุณาธิคุณด้วยเกียรติยศที่ปรากฏตั้งเป็นศิลปินแห่งชาติในพระเนตรพระกัน ถือว่าหนึ่งในหลายๆล้าน หนึ่งในหลายๆท่านที่จะได้รับ เกียรติยศที่ปรากฏและก็ความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทยังได้พระราชทานเครื่องราช อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ คนที่จะไปอยู่บนสวรรค์ ก็ต้องผ่านการชำระกายวาจาใจให้สะอาด คุณสุรพงษ์ชาตรีนั้นมีความสะอาด มีความสว่างและมีความสงบ เสมือนเป็นลมหายใจของสมเด็จพระพุทธจารย์โตธรรมรังสี หลวงพ่อเณรวัดวัดศรีสุดาราม ปรารถนาจะสร้างสมเด็จโตองค์